ฮอตสตาร์
งานเนี่ยค่ะเห็นมีละคร
ค่ะ ละครที่ on air ตอนนี้นะคะ ก็มีคนละขอบฟ้าค่ะ on air ทุกวันจันทร์อังคารค่ะ
เล่นกับพี่เกรท
เล่นกับพี่เกรท วรินทรค่ะ
บทบาทเป็นยังไงบ้าง
บทบาทเป็นผู้หญิงที่เด็ก spoil อะค่ะ ที่เหมือนมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ได้เข้ามาทำงานในบ้านพี่เกรทโดยที่แบบ เหมือนเขาให้เงินเดือนเป็นแสนๆแล้วเราก็ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องราวเข้มข้นมากเลยเอ่ย
เข้มข้นค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนปมของแต่ละคนก็จะค่อยๆแบบออกมาชัดเจนมากขึ้นทำให้คนดูเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะตอนแรกคนก็ค่อนข้างรำคาญเพราะว่าแบบนางเอกนี่มันทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าคู่เราก็มีคนจิ้นเยอะพอสมควรนะพี่เกรทกับชิปปี้
อ๋อค่ะเหรอคะ
ต่อจากนี้จะมีผลงานอะไรอีกไหม
เดือนมกราก็จะมีเปิดละครอีกเรื่องหนึ่งค่ะมาตูกรุงแห่งหัวใจค่ะ
แล้วพวกถ่ายแบบหรืออะไรอย่างนี้มีติดต่อมาบ้างไหม
ก็น่าจะมีเรื่อยๆมั้งคะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้คิวต้องดูกับผู้จัดการค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วเรามีแผนจะไปเที่ยวไหนนะ
ปีใหม่ไปเชียงใหม่ค่ะ
ไปกับใครคะ
ไปคนเดียวไปหาพ่อแม่อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ฮอตสตาร์